ของการที่ ปรับเปลี่ยนเนาะบริหารจัดการพอร์ตบริหารจัดการ
อืม
flow การลงทุนต่างๆเนี่ย แล้วก็ปีนี้เนี่ยกลุ่มที่ โดนโหมกระหน่ำวันนี้ก็ยังเป็นลูกต่อเนื่องมาจากเมื่อวันศุกร์ก็คือ โรงพยาบาลแล้วก็ค้าปลีกนะครับ โดยโรงพยาบาลเนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นชัดเลยนะฮะในกลุ่มที่เป็นโรงพยาบาลทั้งกลุ่มนะครับก็เหมือนโดนขายนะครับแล้วก็พอโดนขายเนี่ยมันก็มี2ประเด็นก็คือว่าโปรที่ต้องใจขายกับในลักษณะของการที่มันโดนบังคับขายมาด้วยนะครับแล้วก็ จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันลบค่อนข้างที่จะมีนัยยะพอสมควรนะครับอันนี้เดี๋ยวเบื้องต้นไปดูโฟลก่อนแต่ว่าให้ดูบรรยากาศการลงทุนในรอบโลกตอนนี้นะครับ มันเขียวหมด <laughs> เพราะว่าอันนี้ส่งมาจากตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งอเมริกาที่ออกมาเมื่อคืนวันศุกร์แล้วก็แม้แต่น้ำมันเรื่องเกี่ยวสงครามอะไรทุกอย่างคือ
ค่ะดี ค่ะ
asset ทุก asset ก็คือบวกหมดนะครับ
ใช่ค่ะ
มีของเราเนี่ยที่ผิดปกติคือตัวบ้านเราแล้วก็ตัวค่าเงินบาทซึ่งค่าเงินบาทคนค่าเงินคนอื่นเนี่ยเขาก็อ่อนกันมีของเราเนี่ยกลับมาแข็งอีกแล้วด้วยการที่ทองมันขึ้นค่อนข้างแรงนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดู flow ก่อนนะฮะ flow เช้านี้นะฮะตัวที่ negative อย่างที่เรียนไปนะครับ ก็จะเป็นค้าปลีกแล้วก็โรงพยาบาลนะครับเราเห็นการ take profit bank ส่วนหนึ่งด้วยกับการที่เดลต้า มีคนขายลินออกมาอะไรเงี้ยคือหุ้นใหญ่ๆโดนลินออกมาหมดเลยแต่ว่าตัวที่โดนกระทบเนี่ยก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับปีกค่อนข้างที่จะเป็นตัวหลักนะครับแล้วก็ เราเห็นความอ่อนแอในกลุ่มไฟแนนซ์เพราะฉะนั้นคือกลุ่มพวกนี้ก็เป็นกลุ่มที่อาจจะต้องจดเอาไว้แล้วก็อาจจะต้องระวังว่า ในภาพของความไม่ชัดเจนเรื่องของผลประกอบการที่กำลังจะประกาศหลังจากนี้เนี่ยมันอาจจะมีสัญญาณหรือเริ่มมีความผิดปกติเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้คนค่อนข้างระวังส่วนเหตุผลที่ออกมาอธิบายล่าสุดนะครับ ก็คิดว่าจริงๆโดยหลักการมันไม่ควรที่จะกระทบหนักขนาดนั้นแต่ว่า ก็ไม่รู้อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะต้องติดตามต่อนะครับว่ามันทำให้ผลประกอบการการดำเนินงานของกลุ่มนี้มันมีปัญหาจริงๆหรือเปล่านะครับซึ่งเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวก็จะได้รับการเฉลยแล้วเพราะว่าตั้งแต่สัปดาห์หน้าตั้งแต่สัปดาห์นี้นะ ถ้าไม่ผิดก็คือเขาจะเริ่มประกาศงบกันแล้วเขาจะเริ่มมี preview มีอะไรกันนะครับ อันนี้กลุ่มที่มันยังพอยืนได้อยู่นะครับก็จะเป็น ICT นะครับซึ่งมันเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะเป็นกลุ่ม lead ในภาพของที่เราเคยอธิบายไปนะครับแล้วก็แบงก์บางตัวนะครับแบงก์บางตัว แต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้แรงขายมันเยอะกว่าแรงซื้อมากๆนะครับมันก็เลยทำให้ภาพของฝั่งซื้อเนี่ยไม่มีความชัดเจนเลยนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าวันนี้จะเทรดจะเล่นเนี่ยก็คงจะต้องไปเบ้ไปทางดูพวก DR หรือว่าดู product ที่ ไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มที่กล่าวมาในเชิง negative เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของตัวหุ้นที่มันเด่นขึ้นมาเนี่ยหลักๆก็ยังคงเป็นพลังงานนะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่มันมีพวกปันผลพ่วงมาด้วยนะครับก็จะให้ภาพของความแข็งแรงที่ดีขึ้นนะครับ เมื่อกี้แย่กว่านี้อีกนะครับแต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแต่ถ้าเราสังเกตเนี่ย วันนี้นะครับต่างประเทศเนี่ยมันค่อนข้างดี แล้วก็ถ้าสมมุติเราไม่ชอบฝั่งอเมริกาที่แพง วันนี้อยากให้ดูในส่วนของหุ้นที่มันอยู่กลุ่มทางฝั่งของฮ่องกง นะครับ เพราะว่าฮ่องกงเนี่ยจะเป็นภาพคล้ายๆเรา แต่ว่าเขาฟื้นเร็วกว่าเรา เพราะนั้นคือบาบา 80 ไบดู 80 เนี่ยก็ยังคงเป็นตัวที่ผมค่อนข้างชอบนะ เพราะนั้นคือ ลองดูนะฮะเผื่อใคร หุ้นไทยมันยังเทรดไม่ได้เนี่ยไปเทรดหุ้นต่างประเทศก่อน หรือถ้าชอบนะฮะก็ดูในส่วนของกลุ่มที่มันเป็น มีผลประกอบการหรือปันผลยืนอย่างเช่น กลุ่มพลังงานปตท.อย่างเงี้ยนะฮะกลุ่มแบงค์นะครับแล้วก็ ICT ก็ได้ แต่ว่าพวกนี้คือบางทีราคาก็ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็ต้องระวังนิดหนึ่งเพราะว่าเราไปไล่ราคาเนี่ยมันก็ทำให้ส่วนต่างเนี่ย มันน้อยลง แล้วก็เราอาจจะจำเป็นที่ต้องขายก่อน XD หรือว่าไม่รับ XD ด้วยซ้ำไปนะครับส่วนถ้าสมมติจะเอาแบบว่าต้นทางก็อาจจะต้องไปดูพวกโรงไฟฟ้านะครับหรือว่าพวก Home Improvement ที่เป็นค้าปลีกทางเลือกที่มีอาจจะโผล่ขึ้นมาบ้าง แต่ว่าเอาจริงๆก็คือวันนี้สัญญาณซื้อมันจะยังไม่แข็งแรงมากนักนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะจำเป็นต้องรอจนหมดแรงขายแล้วมีสัญญาณซื้อรอบใหม่มาอีกทีนึงแล้วค่อยพิจารณาตัวเล่นจริงๆจังๆนะครับ อันนี้ก็คือในภาพรวม คราวนี้เดี๋ยวไหนๆเนี่ยวันนี้เราดูหุ้นต่างประเทศเยอะเนาะ เราก็ลองมาดูตัว DR กันนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่อ้างอิงกับหุ้นฮ่องกงเหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นไข่ชู่อ่านว่าไงครับพี่
ไฟโฉ
ไข่โฉ อันนี้หนึ่งตัวเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้ที่เราให้ดูเนี่ยก็คือจะมี ไบดูเนาะ ไบดู 80ไปตู้
ไปตู้
80 นะฮะ ซึ่งจริงๆคือรอบนี้ถ้าถามผมว่าตัวที่แข็งที่สุดเลยนะสำหรับกลุ่มที่มันเด่นๆ ใหญ่ๆที่เรารู้จักกันเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละนะฮะ เพราะว่าคือภาพของแนวโน้มหรือภาพของทางเทคนิคเนี่ย มันเป็นแนวโน้มที่พยายามจะขึ้นและพยายามที่จะทำ new high เพราะฉะนั้นคือถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมันควรจะ new high และดีขึ้นไปเรื่อยๆ ได้ทดสอบ test high ข้างบนตรงนี้นะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็จะมี ขาใหญ่ประจำท้องถิ่นก็คือบาบานะฮะตรงนี้ก็จะถูกลงหน่อย
อะไร
แต่ว่า ภาพของเขาเรียกอะไรความจี๊ดจ๊าดของราคาก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งก็คือเหมือนกับประมาณว่าพักตัวมานาน แล้วก็พยายามที่จะเปลี่ยนแนวโน้มกลับเป็นขึ้นอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากไปไล่ราคาก็มาพิจารณาบาบาก็ได้นะครับ ซึ่งวันนี้ ถ้าเราดูเนี่ยฮ่องกงก็คือฟื้นตัวได้ค่อนข้างดี ถ้าเมื่อเราดูในส่วนของตัวห่างเสงโดยเฉพาะห่างเสงฟิวเจอร์ตั้งแต่เมื่อคืนวันศุกร์เนี่ยเขาก็คือ rebound บวกกลับคืนมาเป็นสัญญาณที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ฝั่ง tech เนี่ย rebound กลับมาได้ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นคือเราก็จะเห็นทั้งในส่วนของบาบาไบจู้หรือแม้แต่ตัวที่เกี่ยวข้องกับพวก tech เนี่ยอย่างอันนี้เหมยตวนเนาะก็จะ rebound มาได้ค่อนข้างดี แล้วก็แรงเป็นพิเศษดีกว่าพวกกลุ่มที่มันเป็น กลุ่มปกตินะเนี่ยอย่างอันนี้ Tencent ก็ยังบวกเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นคือพวกนี้จะเป็นตัว top ของเขาเนาะในการที่จะเลือกแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี DR เป็นทางเลือกในการที่ไปเทรดในระหว่างที่เรารอให้เซ็ตเองเนี่ย หยุดการพักตัวหรือการ ขายหรือการปรับตัวตรงนี้นะครับก็บรรยากาศมันจะเหมือนกับรอบก่อนๆสมัยก่อนที่มันมีเคสที่แบบว่าเหมือนกับว่ามีคนสั่งขาย flow จากในเมืองไทยเพื่อที่จะย้ายเม็ดเงินไปลงที่อื่นหรืออะไรเพราะนั้นคือภาพที่เกิดมันก็จะเกิดแรงขายแล้วไม่มีคน bid รับราคาก็จะไหลลงจนสุดท้ายต้องรอ flow มันหมดนะฮะหุ้นมันถึงจะย้อนกลับไปที่ fundamental หรือพื้นฐานเขาส่วนหนึ่งก็ต้องดูด้วยนะครับว่าบางตัวเนี่ยมันจะมีปัญหาก็คือมันลงด้วยพื้นฐานหรือกำไรที่มันไม่ดีด้วยจริงๆด้วยก็ผสมลงกันไปนะครับเพราะฉะนั้นคืออันเนี้ยก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะฮะสำหรับท่านที่ มีหุ้นกลุ่มพวกนี้อยู่นะครับแล้วก็อันนี้คืออัปเดตสถานการณ์ตอนช่วงล่าสุดเช้านี้ประมาณนี้ครับ
ค่ะก็ หุ้นนอกนะคะก็คือหุ้นฮ่องกงนั่นเองบาบา80แล้วก็ไปตู้ 80ใช่ไหมฮะที่เขาเราละควายโฉด้วยนะฮะนักทุน
ครับ อืม อืม ครับครับ
เท่าที่พี่บีโชว์ในตอนนี้
คือ คือประเด็นมันอย่างนี้พี่ม่อนก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยในบรรดาต่างประเทศทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีฮ่องกงกับเราแล้วก็จริงๆมันมีอินเดียแต่ว่าอินเดียคือเราก็ต้องไปเล่นเป็นตัวๆเนาะแต่ว่าคือตัวที่ใกล้ชิดเราสุดแล้วใหญ่เนี่ยก็คือฮ่องกงคือฮ่องกงมันไม่
อืม
perform พี่ม่อนคือมันเหมือนกับติดกรอบสามเหลี่ยมพักตัวอยู่แต่ว่า
ค่ะ
วันศุกร์เนี่ย มันเริ่มกลับคือเหมือน rebound แล้วกำลังจะเดินหน้าไปต่อเพราะนั้นคือสมมุติว่าถ้าเรายังไม่ได้เทรดในบ้านเราก่อนเนาะแล้วตัวที่แบบว่า on the way up แต่เป็นตัวที่ถูกลงมาหน่อยถ้าเราไม่อยากจะไป
อืม
ไล่ราคาในส่วนของเช่นเนี่ยอย่างฝั่งดาวโจนส์ที่มันจะ all time high หรือว่า NASDAQ เองที่กำลังจะทำ all time high เนี่ยก็ฮ่องกงจะเป็นอีกหนึ่ง choice นะครับในทางเลือกหนึ่งว่าเผื่อนักลงทุนสนใจแล้วก็พิจารณาในการเข้าทำละกันนะประมาณนี้ครับพี่
อืม ค่ะค่ะได้ค่ะพี่บีเพราะว่าหุ้นบางตัวใน NASDAQ มันเป็น all time high ไปแล้วเนาะ
ใช่ใช่มันก็คือบางทีเราอาจจะต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรสลับรุกสลับรับหรือสลับเปรียบสับเปลี่ยน มีในส่วนของฮ่องกงบ้างมีในส่วนของยุโรปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
คือมันจะต้องผสานกันเนาะทั้งฝั่งเอเชียแล้วก็ฝั่งของต่างของทางตะวันตกอะไรเงี้ยผสมผสานกันแล้วก็
ค่ะ
ลองดูนะครับพิจารณาดู
ได้ flow ของเงินตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยในส่วนของสถาบันและก็ต่างชาติยัง flow ขายแต่รายย่อยยังเติมเต็มในส่วนหุ้นไทยเยอะอยู่เลยนะฮะพี่บี
ใช่พี่ จริงๆผมก็งงเหมือนกันนะพี่ว่ารายย่อยจริงๆเงินก็เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ใช่เข้ามาเยอะมากเลย
คือคือ คือ คือทุกครั้งที่เขาขายหรือว่าเขาทิ้งลงมาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เกิดภาพของการที่ว่ามันยังคงมีคนรับอ่ะเออมันก็แปลกๆดีว่าเออเขาเอาเงินมาจากไหนยังไงอันนี้คือในส่วนของดู TFEX ภาพ TFEX ก่อนแล้วกันฮะ
ฮะฮะฮะ
TFEX ก็คือเขาคงรู้แหละว่ามันลงเขาก็มีการ short position ในส่วนของฝรั่งเนาะแต่ว่าทางกองทุนเนี่ยก็เริ่มแบบเขาเรียกอะไรเลี้ยงเลี้ยงแล้วแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยกองทุนยังเน็ตเป็น short เนี่ยซึ่งผมเดาก็คือกองทุนน่าจะเห็น flow เพราะว่าเขาน่าจะรู้ว่ามันมีคำสั่งในลักษณะของการที่ว่ามีคนต้องการขายหรือมีคนต้องการที่จะ ถอยออกก่อนเนี่ยเยอะอยู่นะครับคราวนี้พอเรามาดูในส่วนของ part ของฝั่งที่มันเป็นหุ้นจริงๆเนี่ยทั้งฝรั่งแล้วก็กองทุนเนี่ย negative ทั้งคู่เลยก็คือขายทิ้งหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องรอจนกว่า flow ตรงนี้มันจะกลับมาเป็นปกติ หรือเป็นลักษณะของการ selective ก็คือว่าเราต้องเลือกตัวเลือกกลุ่มจริงๆฮะ คือถ้าเราสังเกตจริงๆแล้วมันไม่ได้ลงทั้งหมด แต่ว่ามันจะแบ่งกลุ่มลงของมันอยู่ คือกลุ่มที่ได้ประโยชน์มันจะไม่ลง กลุ่มที่มันยังโอเคอยู่เนี่ย หรือว่ากลุ่มที่เคยลงมาก่อนหน้านี้แล้วมันสะเด็ดน้ำไปแล้วเนี่ย มันจะไม่เป็นไร แต่ว่าตอนนี้ภาพที่เกิดขึ้นคือตอนนี้กลุ่มที่มันมีปัญหาก็คือกลุ่มที่ก่อนหน้านี้มันไม่ได้ลง แล้วก็เหมือนกับว่ายังแข็งแกร่งมีพื้นฐานที่ดีอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่า ปัจจัยทางด้านพื้นฐานหรือกำไรหรือว่าข่าวสารเนี่ยมันเริ่มเบ้ไปในทางที่ negative ก็คือมันไม่ค่อยดี มันก็เลยเกิดลักษณะของการที่เฮ้ย จุดชนวนของการที่ลด position หรือขายออกหรือปรับเปลี่ยนออกมา อันประมาณนี้ครับ
ได้ค่ะพี่บีอ่ะนี่ก็ตามนั้นนะคะหุ้นไทยก็เหนื่อยต่อไปนะยังไม่รับยังไม่อะไรมีนักทุนอยากจะรับ AOT อะไรงี้ยังไม่ต้องเลยนะ
ก็เหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยคือ ใช่ จริงๆจริงๆอย่างที่ผมเรียนนะฮะคืออย่างเคส AOT เองอ่ะถ้าเป็นไปได้เกี่ยงราคาหน่อย เพราะว่าถ้าเรามอง AOT ไม่ใช่เพิ่งขึ้น แต่ขึ้นมานานแล้วนะครับ แล้วก็ประเด็นข่าวดีทั้งหมดของเขาเนี่ยมันจบอยู่ที่ตรงนี้ประมาณ 55 ซึ่ง fundamental ของราคาทุกคนเนี่ยให้ประมาณตรงนี้ ซึ่งมันเป๊ะมากเลยสำหรับรอบที่ผ่านมา แล้วก็อย่าลืมนะฮะปัจจัยข่าวดีที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน absorb ไปหมดแล้ว แล้วมันยังไม่ได้เกิดขึ้นจริง อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคนเขาก็จะมองว่าถ้ามันไม่เกิดขึ้นจริงแล้ว cancel โอกาส downside มันเยอะกว่า เพราะฉะนั้นคนก็เลือกในลักษณะของการที่ว่า take profit ขายทำกำไรบางส่วน หรือว่าปกป้องความเสี่ยงตรงนี้ไว้ก่อน คราวนี้เรามามองในเชิงของ money game ของ volume อะครับ ถ้าอยากจะรับนะฮะ ผมมองว่าให้มันต่ำลงมาให้มันปิด gap หรือว่าตรงประมาณสักเนี่ยช่วง40 40 กลางๆอะไรเงี้ยมันถึงจะมีความได้เปรียบ เพราะว่าถ้าเรารับตรงเนี้ย สมมติว่าขึ้นมาที่เต็มมูลค่าเขาเนี่ยได้แค่ 5 บาท นะฮะ ก็คือเราโอเคไหมล่ะกับการที่รับ 50 ไปขาย55เล่นเท่านี้ แต่ว่าถามว่าตอนนี้ความชัดเจนของการที่ว่ามันจะ rebound ขึ้นมันยังไม่เกิดนะ มันยังเป็นลักษณะของการที่มันรอหรือว่าดีไม่ดีมันจะย่อด้วยซ้ำไป ก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน
ค่ะ
เพราะว่า ถ้าอยากจะเอาถ้าแบบว่าอยากได้จริงๆ ก็ค่อยๆรับแล้วกันนะและพยายามอย่ารับแบบว่าเป็นก้อนเดียวราคาเดียวก็รับตรงนี้ทีนึงแล้วเผื่อมาปิด gap แล้วก็เผื่อมาข้างล่างหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะกลมกล่อมมากขึ้นนะครับ แนวโน้มน่ะมันยังคงไม่ใช่เป็น ขาลงหรอก แต่ว่า ต้องเข้าใจก่อนมันขึ้นแรงเกินไปพอมันแรงเกินไปมันจะเป็นมี reverse คือการกลับเข้ามาสู่สมดุล ก็คือพูดง่ายๆมันมีคนบางส่วนที่เสียประโยชน์เนาะไม่ทันได้ประโยชน์ตรงนี้ เพราะฉะนั้นสุดท้ายข้างบนเขาขายทำกำไรอ่อนแรงปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ราคากลับเข้าสู่ค่าเฉลี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือถ้าจะรับเนี่ย ลงมาข้างล่างเลยเกี่ยงราคาเยอะๆหน่อยจะดีกว่าครับ
ค่ะนักลงทุนบอกรายย่อยไม่ได้มีความกล้าอะไรหรอกนะคะมีเงินซื้อ
ครับ
ก็ซื้อที่จริงติดดอยอยู่
อืม
ส่วนใหญ่น่าจะเป็นซื้อถัว เอาความจริงมาพูดให้ฟังค่ะ
ครับ
ก็ชักเข้าใจนักลงทุนนะคะว่านักลงทุน แรงซื้อที่เราเอาข้อมูลมานำเสนอกันนักลงทุนคือ net buy net sell ที่เกิดขึ้นในกระดานนะนักลงทุน แต่ผู้ซื้อและผู้ขายเราก็
อืม
แยกเป็นรายย่อยสถาบันแล้วก็ต่างชาติผู้ซื้อหลักความจริงก็คือรายย่อยมาถัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ อืมคือโดยธรรมชาติอะครับ
ทำไมรายย่อยมีตังค์ซื้อตลอดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจ
retail อาจจะชอบตั้งออเดอร์อะไรเงี้ยคือพอตั้งออเดอร์แล้วพอแนวโน้มมันเปลี่ยนเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นยอดเหมือนกับประมาณเขาขายแล้วกดลงมาแต่ว่าอันนี้ผมแค่นึกในใจแบบที่พี่ม่อนที่เมื่อกี้เราคุยกันนะคือในใจเราก็นึกประหลาดใจนะครับคือยอดเงินที่ฝรั่งขายหรือกองทุนขายอ่ะมันเยอะนะฮะ
เป็นแสนล้าน
คือ เออมันเยอะนะครับนั่นคือหมายความว่าคนที่รับ position ไปก็แล้วก็ตรงอย่างที่พวกเราบอกก็คือก็ต้องมีเงินนะ <laughs> ไม่งั้นคือไม่งั้นคือมันราคามันจะต้องเกิดการไหลแบบเขาเรียกอะไรบิดไม่มีอะพี่มอนคือเหมือนสมัยตอนที่วิกฤตตอนนั้นก็คือว่าไม่มีคนตั้งซื้อเลยแล้วราคาก็จะแบบ
ค่ะ ฟลอร์ฟลอร์ฟลอร์หมด
ฟลอฟลอฟลอตลอดอย่างนั้นนะก็คือแสดงว่าหมดเงินแต่ว่ากรณีอย่างเงี้ยถ้าเราสังเกตอะมันลงก็จริงนะแต่มันมีคนซื้อที่มีมูลค่าตลอดเลยแต่ว่า โอเคความหนาแน่นของกำลังอะมันลดลงมันก็เลยทำให้ภาพเนี่ยมันเกิดการเบ้เนาะเบ้ลงมาอะไรอย่างเงี้ยฮะเออ
อ่า ค่ะ ได้ค่ะนักลงทุนรายย่อยเคืองไอ้ที่ฉันซื้อเพราะฉันถัวมากกว่าฉันติดดอยอยู่นะ
ครับ ไม่แต่ว่าคือผมมองอย่างนี้การถัวไม่ผิดนะแต่ถ้าเราถัวตัวที่ดีด้วยนะอย่าไปถัวตัวที่ยังเพิ่งมีประเด็นหรือว่าที่มันมีความ
ติด อย่าไปถัวตัวที่ติด
ใช่ที่แพงหรือว่าคือพูดอย่างนี้นะเอาจริงๆนะคือถ้าเราสังเกตนะในบรรดาโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลเนี่ย มันมีบางโรงพยาบาลที่ลงเยอะผิดปกติซึ่งถ้าผมเดาอะ fundamental หรือว่ากำไรของเขาอาจจะมีปัญหาจริงๆ คือนี้คือเพราะว่ามันโดยการตรวจสอบของเราอะประเด็นข่าวที่ออกมาเรื่องของประกันเนี่ยมันออกมาตั้งนานแล้ว แล้วคราวนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนี้เพิ่งมาเห็นตัวเลขจริงหรือเปล่าหรือว่ายังไงแต่ว่ามันจะรุนแรงเยอะถึงขนาดที่ทำให้ มูลค่าของหุ้นเนี่ยมันลงมาหนักขนาดเนี้ยมันก็แปลกๆเออนะฮะ
ค่ะ คือนักลงทุนไทยตอนนี้ ไส้กัดหนองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อกกับกลองอะไรสักอย่างโอ้ภาษาสุภาษิต
อืม นะฮะ
อกกลัดหนอง ไส้แตกอะไรอย่างเงี้ยนะนักลงทุนอ่ะ
ครับ ครับ
ก็ว่ากันนะฮะซึ่งแต่ทางเลือกนะฮะ
ครับ
นักลงทุนที่ฟังในรายการ Business Line and Life นั้นนักลงทุนค่ะทางเลือกของนักลงทุนเองในตอนนี้มีเลือกออกไปลงทุนต่างประเทศได้เลือกเทรดทองคำได้
อืม อืมมันมีทางจัดการใช่
เลือกเทรด future silver อะไร
อืมซิลเวอร์
FX ได้หมด
ครับ
นักลงทุนก็ลองดูเนาะสำหรับแนวทางไอเดียให้ชีวิตได้รอดอยู่กับตลาดเพราะตลาดหุ้นไทยตอนนี้มันไม่มีเสน่ห์นั่นเองนะฮะ
ครับ อืมครับผม
รายการของพี่ม่อนเป็นรายการที่นำเสนอนักลงทุนมีทางเลือกได้มากมายเกิดขึ้นก็ฝากนักลงทุนปรับตัวเนาะพอโลกเข้าสู่ระบบโลกแห่ง
อืม
เรียกเทคโนโลยีดิจิทัลนั่นเอง
<laughs>
โลกอุตสาหกรรมปฏิวัติอุตสาหกรรมจบแล้ว
ตอนนี้ มัน เออมันสื่อสารกัน
กำลังปฏิวัติ AI นะฮะทุนโลกเข้าไปอยู่อีกโลกหนึ่งแล้วนะฮะถ้านักลงทุนไม่เปลี่ยนโลกนักลงทุนก็จะอยู่อีกโลกหนึ่งนั่นเองนะ
เร็วมากใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ของเราเนี่ยถ้าดีดูนิดนึงแล้วกันเผื่อใครยังชอบเราอยู่ผมอยากให้ดูน้ำมันนะเนาะถึงแม้ว่าคนจะพูดกันว่ามันเป็นการเก็งเรื่องของประเด็นสงครามอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังพอเล่นได้เทรดได้แต่ว่าเอาติดตามดูแล้วกันนะฮะเผื่อมันจุดติดถ้ามันจุดติดก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งใน
อ่า
asset หนึ่งที่ปีนี้เราก็อาจจะได้เล่นกับเขาหรือว่าดีกับเขาขึ้นมานะครับยังไงก็ลองดูนะครับก็อย่างที่พี่ม่อนบอกก็คือว่ารอติดตามพวกเรานะพวกเราก็พยายามนำเสนอตัวที่โอกาสใหม่ๆหรือทางเลือกเพิ่มเติมนะครับขึ้นมานะครับ
น้ำมัน ได้ค่ะพี่บีขอบคุณมากเลยนะคะพี่บีขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ได้ครับโอเคมาเจอกันวันที่แบบว่าเปิดมาวันนี้เศร้าหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะต้องสู้กัน
ยังดี ค่ะ แต่ยังดีมีหุ้นนอกดียังมีเรื่องหุ้นนอกได้พูดคุยกับนักลงทุนอยู่นะ
ใช่ใช่ ใช่ ครับ
ค่ะไม่งั้นไม่รู้จะพูดอะไรกันล่ะ
ครับลองดูฮ่องกงดูอะไรครับผมครับ
ได้ได้ค่ะพี่บีขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพี่บีย้ายไปอยู่ทางนั้น Trinity แล้วนะสำหรับ